พี่โจ้อยู่ในนั้นถูกทำร้ายร่างกายเราแค่จะแจ้งความเราก็ทำไม่ได้ พี่โจ้เสียชีวิตแล้วเขาบอกว่าพาไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้พาไปแล้วหนูจะเชื่อได้ยังไงว่า อะไรทุกอย่างนี้มีความเป็นจริงวันนี้หนูกลายเป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆขนาดนั้นเลยพี่โจ้ทำผิดด้วยความประมาททำให้คนอื่นถึงแก่ชีวิต พี่โจ้ก็ต้องรับโทษ ท่านทำร้ายร่างกายคนโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นท่านกดดันกลั่นแกล้งดูถูกเหยียดหยาม ท่านก็ต้องได้รับโทษเหมือนกัน วันนี้เราก็เลย มาชันสูตรเพิ่มเติมอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยที่เราสู้ที่เราร้องเรียนหรือว่าอะไรไปทั้งหมดมาเนี่ยก็เพื่อเอาเขาออกจากการถูกขังเดี่ยวตรงนั้น มันเป็นการถูกขัง ด้วยการที่ไม่มีความผิดและการที่ทางเรือนจำพูดแบบนั้นและกับเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นที่หนูได้ยินได้เห็นกับตาตัวเองอะไรเงี้ย หรือแม้แต่เรื่องที่ทาง เรือนจำแจ้งว่าได้พาพี่โจ้ไปส่งโรงพยาบาลแต่พอเปิดกล้องแล้วก็ไม่ได้มีการช่วยเหลือใดๆเลยแม้แต่น้อยมันยิ่งทำให้หนูรู้สึก ถึง ความไม่ปกติ มันทำให้หนูรู้สึกว่าทางเรือนจำเป็น คนที่ไม่สามารถ เชื่อถือได้นะคะเพราะคนเราอ่ะจะสามารถโกหกบิดเบือนความจริง ได้ถึงขนาดนี้และหลังจากนี้หนูคงไม่สามารถเชื่ออะไรกับสิ่งเหล่านี้ได้เลย
คนใหม่ก็ยื่นไป2 ฉบับเงียบเรียกให้เราไปตกลงกับเขา ให้ถอนแจ้งความ แต่เราไม่อยากถอน เพราะจะเอาหลักฐานอะไรมาสู้เขาได้ เขาก็ต้องปกป้องคนในบ้านเขาเป็นแบบนี้
แสดงว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณแม่เองก็รับรู้มาโดยตลอดในสิ่งที่ผู้กำกับโจ้โดน
ใช่ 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 ก็ยังแข็งใจอยู่
เพราะอย่างที่หนูบอกอะค่ะ ขนาดว่าเราให้ตำรวจเข้าไปเพื่อที่จะสอบปากคำในเรื่องที่ถูกทำร้ายร่างกาย ท่านก็ยังไม่อนุญาตให้เข้าซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่หนูบอกว่าเราทำคดีมาหลายอย่างหนูเข้าพร้อมกับตำรวจเพื่อที่จะไปสอบปากคำในหลายๆคดีถึงหนูจะไม่ได้เข้าไปบางครั้งแต่ยังไงทางตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสอบปากคำพี่โจ้แล้วเพราะอะไร พอครั้งนี้เราแจ้งความถูกผู้คุมทำร้าย ถึงเข้าไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันทำให้หนูรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรที่ มันไม่สามารถทำได้เขาก็สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างจากตอนที่ดูคลิป หลังจากกลับไปก็ไม่มีอะไรมากนะคะเท่าที่หนูจำได้นะคะก็ไม่มีอะไรมาก ก่อนกลับเข้าเรือนนอนก็หลักๆก็จะคุยกับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีอะไรก็ยังสู้
ยังบอกว่าเขาจะสู้อยู่เขาบอกเขาสู้สู้
อืม
แบบนี้ไงให้ช่วยเขาอ่ะแบบว่าให้ไปร้องอะไรสู้สู้ให้ช่วยเขา
อืม เขายังดูมีกำลังใจอยู่ที่จะ
ใช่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 ผ้า50
อืม
เซนมันจะผูกคอตัวเองยังไงแล้วไปผูกกับลูกกรงยังไง50 เซน
อืมอืม
กว้างฟุตหนึ่งใช่ไหมยาว50 เซนไม่ผูกยังไงอ่ะ สงสัยไหมอ่ะ
แม้กระทั่งสิ่งที่หนูเห็นด้วยตาตัวเองสิ่งที่หนูได้ยินกับหู มันก็ยังบิดเบือนได้ท่านก็ยังกล้าที่จะพูดกับหนูอย่างนึงพูดต่อหน้านักข่าวอย่างนึง เพราะฉะนั้นอะไรก็พูดได้ค่ะหนูก็อยากที่จะทำทุกอย่างให้ได้เยอะที่สุดให้ได้ดีที่สุด เพราะสิ่งสุดท้ายที่พี่โจ้ต้องการให้หนูทำก็คือทวงความยุติธรรมให้เขาอย่างที่หนูบอกค่ะสิ่งที่เรามันเกิดขึ้นอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันก็บิดเบือนได้ทั้งหมด นะคะ
อืม
พี่โจ้อยู่ในนั้นถูกทำร้ายร่างกายเราแค่จะแจ้งความเราก็ทำไม่ได้
อืม
พี่โจ้เสียชีวิตแล้วเขาบอกว่าพาไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้พาไปแล้วหนูจะเชื่อได้ยังไงว่า อะไรทุกอย่างนี้มีความเป็นจริงหนูไม่ได้เห็นกับตา ไม่ได้เห็นกับหูไม่ได้เห็นไม่ได้ยินเลยอะค่ะ วันนี้หนูกลายเป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆขนาดนั้นเลยแน่นอนค่ะเพราะทุกอย่างที่เราพยายามร้องเรียนเนี่ยเพราะเรารู้ว่าเขาถูกรังแกถูกกดดันเราถึงได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาหลุดพ้นจากตรงนั้นเขาอะจะรู้ว่าหนูและครอบครัวเนี่ย ช่วยเขาจนถึงที่สุด
อืม
ตั้งแต่วินาทีที่พี่โจ้เข้า อยู่ในเรือนจำหรือแม้กระทั่งตั้งแต่เกิดเรื่องผ่านมา2 เดือนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ ไม่มีวันไหนที่ครอบครัวไม่เต็มที่ ไม่ว่าสิ่งที่หนูทำในวันนี้ จะสามารถ ช่วยพี่โจ้ได้หรือไม่ ไม่ว่ามันจะทวงความยุติธรรมอะไรได้หรือไม่ หนูกับครอบครัวก็ทำเต็มที่จริงๆค่ะแต่หนูก็ยังเชื่อว่าถึงแม้ว่าทาง เรือนจำ จะพยายามบิดเบือนความจริงเปลี่ยนแปลงปกปิดหรือช่วยเหลือใครใดๆก็แล้วแต่แต่หนูยังเชื่อใน รัฐมนตรียังเชื่อในกรมสิทธิต่างๆที่วันนี้เข้ามาช่วยเหลือเราหนูยังเชื่อว่าท่านทั้งหลายจะสามารถ ช่วยหนูกับพี่โจ้ได้เพราะว่าเราถูกรังแกจริงๆค่ะพี่โจ้ทำผิดด้วยความประมาททำให้คนอื่นถึงแก่ชีวิต พี่โจ้ก็ต้องรับโทษ ท่านทำร้ายร่างกายคนโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นท่านกดดันกลั่นแกล้งดูถูกเหยียดหยาม ท่านก็ต้องได้รับโทษเหมือนกัน
อืม